Welcome back to Easy English ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะคะคิดถึงทุกคนมากเลย miss you guys so much เอ่อวียุ่งยุ่งนะที่ผ่านมาแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อนด้วย เพราะว่าทำงานหนักหน่วงมาทั้งปีนะคะ ก็เลยไม่ได้มาเจอทุกคนเลยเนาะเดือนมกราก็ว่าจะกลับมาไลฟ์แต่ว่าก็ติดงานติดหลายอย่างช่วงเสาร์อาทิตย์เอ่อก็เลยไม่ได้มาเจอนะคะว่าพอตอนนี้ก็อ้าวปลายเดือนกุมภาแล้วเนาะจริงๆเตรียมคอนเทนต์ช่วงวาเลนไทน์ไว้ด้วยนะคะ ก็ ถือโอกาสเก็บตกย้อนหลังส่งท้ายเดือนแห่งความรักรวดเดียวเลยแล้วกันนะคะ เอ่อวันนี้นะคะก็เลยเตรียมคอนเทนต์นะคะ ตั้งชื่อคอนเทนต์ในครั้งนี้ว่า all about love นะสำนวนแล้วก็กริยากลุ่มคำกริยาที่เกี่ยวกับคำว่ารักเนาะมีคำว่า love อยู่ในนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง หรือว่ามีสำนวนอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครอยากลองฝึกแต่งประโยค หรือว่าใครเคยใช้สำนวนไหนนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะ เดี๋ยววีเข้ามาดูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือ all about love เลยนะคะ มาดูกันค่ะ สำนวนแรกกลุ่มคำแรกนะคะ คือ make love นะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นในหนังในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ make love แล้วก็ตามด้วย to แล้วก็ตามด้วยคนได้ แปลแบบแบบเข้าใจง่ายก็คือมีเซ็กส์กันนั่นเองค่ะ <laughs> have have sexual intercourse เนาะคือมีเซ็กส์นั่นเองนะ ตัวอย่างเช่น That man made love to her last night นะคะผู้ชายคนนั้นมีเซ็กส์กับเธอเนี่ยเมื่อคืนนี้นะคะ หรือถ้าจะแต่งประโยคแบบไม่ต้องมี to ไม่ต้องมีคนน่ะก็ได้เหมือนกันก็เป็นแบบสองคนข้างหน้าเนาะ They made love last night หรือ that man and that woman made love last night อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เปิดมาก็ <laughs> make love เลยทีเดียวเนาะอ่ะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเคยเห็นบ่อยไงก็เอามาให้ก่อน เดี๋ยวไปดูสำนวนต่อไปกันดีกว่านะคะ fall in love ค่ะ fall in love with แล้วตามด้วยคนเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคำที่หลายคนใช้ได้บ่อยหรือว่าเคยได้ยินนะคะ fall in love ก็คือตกหลุมรักนั่นเองนะ develop a deep romantic or sexual attachment to someone เนาะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น I have fallen in love with you since we first met. โอ้โห เจอประโยคนี้เข้าไปตายเลยนะคะ ฉันตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกันเลยทีเดียวนะคะ ใช้คำว่า have fallen in love เพราะว่าอะไร เพราะว่าตกหลุมรักตั้งแต่ตอนนั้นที่เจอยันตอนนี้เลยค่ะ จนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ดังนั้นก็เลยใช้โครงสร้าง have fallen in love นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเคยตกหลุมรัก แต่ตอนนี้ไม่ได้รักแล้วอะถึงจะเป็น fell in love เห็นไหม fell in love เนาะ อันนี้เป็นเรื่อง tense เนาะ เป็นเรื่องโครงสร้างนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ นอกจากจะใช้กับคนแล้ว เราสามารถใช้กับสิ่งของได้ด้วยค่ะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ ก็คือเปลี่ยนข้างหลังอะเปลี่ยนจากคนเป็นสิ่งของได้เลย ก็จะหมายความว่า develop a deep liking for something คือพัฒนาความชอบต่อบางสิ่งบางอย่าง คือชอบมากตกหลุมรักบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งของอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น I came to Shanghai and fell in love with it. อ่ะฉันไปเซี่ยงไฮ้เนาะแล้วฉันก็ตกหลุมรักมันในทันทีเลย ตกหลุมรักเมืองนี้นะคะ ตกหลุมรักประเทศนี้อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะใช้กับเกมกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ที่เราแบบตกหลุมรักหรือว่าชอบเนาะชอบมากๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ประโยคต่อไปนะคะ มี fell in love มี fall in love แล้วก็มี fall out of love ค่ะ ต้อง out of ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมข้างหลังตามด้วย with แล้วคราวนี้ตามด้วยคนก่อน อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการตรงข้ามกันเนาะ เป็นเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน ถ้าสำนวนนี้เนี่ยจะแปลว่า cease to feel a deep romantic or sexual attachment to someone. Cease ในที่นี้คำแรกเนี่ยนะ หมายความว่าหยุด หยุดยั้งระงับอ่ะก็คือหยุดรู้สึกตกหลุมรักแล้วอ่ะก็คือไม่ตกหลุมรักแล้วนั่นเองนะคะคือใช้ fall out of love เนาะตัวอย่างเช่น I fell out of love with you since you cheated on me. อ่าฉันเลิกรักคุณแล้วฉันเลิกตกหลุมรักคุณตั้งแต่ที่คุณเนี่ยทรยศฉันนอกใจฉันเลยนะคะ ก็ใช้ประโยคนี้ได้นะคะ เอาไว้ใช้กันได้นะคะ โอเค ในเมื่อมี fell out of love ที่ตามด้วยคนเนาะก็ fall out of love ที่ตามด้วยสิ่งของได้เหมือนกัน ขอโทษไปเร็วนิดนึง fall out of love with เหมือนเดิมนะคะ ยังต้องตามด้วย with นะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนาะ ก็จะแปลว่า become disenchanted with something ก็คือไม่ได้รู้สึกแบบ หลงไหลชอบคลั่งไคล้กับบางสิ่งบางอย่างอีกต่อไปแล้วนะคะ ตัวอย่างเช่น I fell out of love with this game because it became boring. เหมือนแบบสมมติดูการแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็แบบโหตอนแรกตื่นเต้นมาก อยากดูสนใจ แต่พอช่วงหลังๆที่มันน่าเบื่อแล้ว เราก็ไม่อินแหละเออไม่ไม่รักแบบไม่ได้ตกหลุมรัก this game แหละอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ for the love of ค่ะ หรือจะใช้แค่ for love เฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องมี the กับ of วีก็เลยวงเล็บไว้ให้นะคะ แปลว่า for pleasure not profit อ่าบางสิ่งบางอย่างที่เราทำด้วยความเต็มใจด้วยความรู้สึกพอใจ ไม่ได้ทำเพราะว่าผลประโยชน์หรือว่าเงินนะคะ ก็จะใช้สำนวนนี้ได้เนาะตัวอย่างเช่น I teach English here for love นี่ไงวีสอนภาษาอังกฤษผ่านทางเพจเนี้ยด้วยความรักเลยด้วยแบบสิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่เราอยากทำเลย ไม่ได้ได้รายได้แต่อย่างใดนะคะ หรือ he did that for the love of his mother. เขาทำสิ่งนั้นเนี่ย เพราะความรักเนาะเพื่อความรักของคุณแม่เขานั่นเองนะคะก็ใช้แบบนี้ได้ ก็เลยยกตัวอย่างมาให้ดูสองโครงสร้างเลยเนาะแบบที่ for love เฉยๆ หรือว่า for the love of นะคะ ดังนั้นถ้าใช้ for the love of ข้างหลังต้องตามด้วยคำนามเนาะอาจจะเป็นคนก็ได้ หรืออาจจะเป็นคำนามอย่างอื่นก็ได้ เช่นแบบ for the love of freedom อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่นะลองไปแต่งประโยคกันดูเนาะโอเค ต่อมาค่ะ for the love of God หลายคนน่าจะเคยได้ยินเนาะมันเป็นแบบ expression เป็นแบบคำอุทาน เป็นแบบประโยคที่จะพูดออกมาเพื่อที่จะแสดงความแบบน่ารำคาญแสดงความน่ารำคาญ แสดงความแบบประหลาดใจ หรือว่าต้องการขอร้องอย่างแบบเร่งด่วนอะไรเงี้ยนะ คือเหมือนเป็นแบบคำแบบอุทานอะเออแบบพูดขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยเนาะ ตัวอย่างเช่นนะคะ For the love of God, get me out of here. แบบให้ตายเหอะ ให้ฉันออกไปจากที่นี่สักทีอะไรเงี้ย เออ แบบมันเอาไว้เนี่ย เอาไว้ขึ้นต้นประโยคแบบนี้แหละเนาะ For the love of God, get me out of here. อันนี้จะได้แบบ จะได้อารมณ์กว่าเนาะ โอเค ทีนี้มี for the love of God แล้วนะคะ ทางฝั่ง British ค่ะ ฝั่งอังกฤษเนาะเขาก็จะมี for the love of Mike คนชื่อไมค์นี่คงสะดุ้งเลยเนาะ แล้วชื่อไมค์คือชื่อโหลด้วยถูกไหมเออเขาก็มาทำเป็นสำนวนค่ะ for the love of Mike นะคะ ทางฝั่ง British เนี่ยจะหมายถึงเอ่อจะเอาไว้ใช้กับการขอร้องที่แบบโอ้ยแบบเบื่อแล้วทำไมต้องให้ขอแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนาะหรือว่าใช้เอ่อแสดงความแบบรู้สึกแบบหลากหลายอะแต่ว่ามักจะเป็นในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบกังวลไม่สบายใจหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะใช้ for the love of Mike ได้ เช่น for the love of Mike take off those shoes <laughs> เก็ตไหมเหมือนแบบบอกเป็นล้านรอบแล้วอะยังจะใส่รองเท้าเข้ามาอีกไปถอดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ในมุมนี้นะเอาไว้ใช้ได้นะคะ for the love of Mike นะคะ แต่ว่าไปใช้ที่ British นะไปใช้ฝั่งอังกฤษนะคะ ถ้าไปใช้ฝั่งอเมริกันเขาก็คงงงว่าอยู่หมายถึงใครหรอไมค์เนี่ยนะคะ โอเคสำนวนต่อไปนะคะ not for love or money ก็คือ not for any inducement or in any circumstances คือแบบอืมทำแบบด้วยด้วยอยากทำอ่ะ ไม่มีเหตุผลใดๆเลย ไม่ได้ทำเพราะรักหรือไม่ได้ทำเพราะเงินด้วย ก็แค่จะทำอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ตัวอย่างเช่น I will not do this for love or money ก็จะไม่ทำสิ่งเนี้ย ไม่ว่าจะทำแบบไม่ว่าจะให้ทำเพราะว่าชอบหรือว่าเพราะเงินก็ตามไม่ทำอย่างเงี้ย I will not do this for love or money ปกติมันจะใช้ในโครงสร้างที่เป็นปฏิเสธนะคะ not ข้างหน้านี้ก็คือเป็นโครงสร้างแบบปฏิเสธสำนวนต่อไปค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ Love is blind ค่ะ ตอนนี้จะเริ่มเป็นเซต proverb หรือว่าเป็นสำนวนแล้วเนาะ Love is blind หลายคนน่าจะเคยได้ยิน มีอยู่ในเพลงหลาย ๆ เพลงด้วยเนาะ แปลว่า loving someone makes you unable to see their faults อ่าก็คือความรักทำให้คนตาบอดนะคะ แปลแปลเป็นสำนวนไทยนั่นเองนะคะ ก็คือเขาทำอะไรเพราะว่าอะไรก็ดีไปหมดเลยอ่ะ ไม่เห็นแบบจุดที่มันผิดพลาดหรือว่าบกพร่องเลยเนาะ ตัวอย่างเช่น ขึ้นไหม Love is blind. I always agree with him no matter what he says. อืมยอมรับเลยอะความรักทำให้ฉันตาบอด ฉันเห็นด้วยกับเขาเป็นสมดทุกเรื่องเลยไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตามนะคะอ่ะนี่ก็คือคลั่งรักแล้วหนึ่งนะ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ Love me love my dog ค่ะ หลายคนมักจะเข้าใจว่าสำนวนนี้เนี่ย แปลตรงตัวก็คือรักฉันก็ต้องรักหมาของฉันด้วยสิใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความหมายที่แท้จริงของสำนวนนี้นะก็คือ if you love someone, you must accept everything about them, even their faults or weaknesses. ก็คือถ้าคุณรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับในทุกสิ่งเกี่ยวกับเขา ไม่ว่าจะเป็นข้อผิดพลาดหรือว่าจุดอ่อนของเขาก็ตามค่ะ อ่า ดังนั้นเนี่ย อันนี้คือความหมายที่แท้จริงเลยนะ เอ่อ ไม่ได้แปลตรงตัวอย่างเดียวเสมอไปนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ง่ายๆเลย If you care me, just love me, love my dog.
ถ้าเป็นห่วงฉันจริงๆนะ ก็รักฉันและยอมรับในแบบที่ฉันเป็น ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือว่าด้านที่ไม่ดีก็ตามเนาะโอเค ลองเอาไปใช้กันได้นะคะ ต่อมาค่ะ The love that dare not speak its name อ่ะ The love that dare not speak its name เนี่ย จะใช้ในการอ้างอิงถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะ ไม่ยอมรับหรือว่าเป็นเรื่องต้องห้ามแบบไม่ให้พูดนะคะ ถ้าเป็นในเชิงความรักตรงๆเลยเนี่ย ก็มักจะใช้กับเอ่อ homosexual เนาะคนที่รักเพศเดียวกันในอดีตมันแบบค่อนข้างเป็นเรื่องแบบพูดไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้เราเปิดกว้างมากขึ้นแล้วเราก็ยอมรับเพศที่หลากหลายมากขึ้นเนาะอ่ะแต่นั่นแหละค่ะ ถ้าใช้ในบริบททั่วไปจะหมายถึงเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับหรือว่าพูดไม่ได้ ตัวอย่างเช่น A fondness for nuclear power was the love that dare not speak its name among green campaigners. ยาวนิดนึงนะคะ ประโยคนี้หมายความว่าคนที่คนที่เห็นด้วยกับการใช้พลังนิวเคลียร์เนี่ยนะ ก็เป็นสิ่งต้องห้าม เป็นสิ่งที่พูดไม่ได้ใน green campaigners ก็คือในกลุ่มคนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอืมเพราะว่าพลังนิวเคลียร์มันก็ทำลายสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือใช้ the love that dare not speak its name แทน noun phrase หรือว่ากลุ่มคำนามได้เลยนะคะ มีอีกไหมนะ ใช่ มีอีกอันสุดท้ายแล้วค่ะ There's no love lost between หรือ there's little love lost between ใช้ได้ทั้งสองตัวนะคะ เพราะว่าในทางไวยากรณ์แล้วเนี่ย no แปลว่าไม่ใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม ส่วน little นอกจากจะแปลว่าเล็กๆแล้วเนี่ย ถ้าใช้ในเชิงของปริมาณจะแปลว่าแทบจะไม่มีเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยสองสำนวนนี้เนาะสองโครงสร้างนี้เนี่ยสามารถใช้แทนกันได้นะคะ แล้วแต่เลือกได้เลยว่าจะใช้ตัวไหน แปลว่า there is mutual dislike between อ่ะในเมื่อ no love มีรักไหม ไม่มีไง little love ก็น้อยมากแทบจะไม่มีเลย ดังนั้น มีคำว่ารักแต่แปลว่าเกลียดนะคะ แปลว่าไม่ชอบนะคะ เพราะว่าทั้งสองโครงสร้างนี้เนี่ยก็คือแปลว่ามีส่วนที่ไม่ชอบคล้ายกันระหว่างจุดๆๆตัวอย่างเช่น there's no love lost between you and me เออ มันมีบางอย่างที่เราสองคนน่ะ ไม่ชอบเหมือนกันอยู่นะถ้าจะแปลเป็นไทยจะแปลประมาณนี้นะคะ ดังนั้น there's no love lost between จุดๆๆหรือ there's little love lost between จุดๆๆข้างหลังเราจะตามด้วยคนเนี่ยแหละ หรือเป็นในมุมแบบองค์กร หรือประเทศอะไรเงี้ยก็ได้นะ There's no love lost between South Korea and North Korea อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ ก็คือแปลว่ามีสิ่งที่ไม่ชอบเหมือนกันอยู่นะคะ โอเค ครบแล้วจบครบถ้วน ครบกระบวนความ นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็ถ้าใครเคยเห็นสำนวนไหน อย่างที่เคยบอกไป ถ้าใครเคยเห็นสำนวนไหน หรือว่าอยากลองฝึกแต่งประโยคนะคะ ลองฝึกใช้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยววีเข้าไปอ่านไปตอบให้นะคะ หวังว่าวันนี้จะเอ่อมีความสุขกันทุกคนนะคะ ก็แฮปปี้กันทุกคนส่งท้ายเดือนแห่งความรักนะคะเหนือสิ่งอื่นใดยังจะต้องระวังตัวกันให้มากๆนะคะ โควิดยังคงหนักหน่วงอยู่ทุกวันนะคะ ก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้า ยังไม่แน่ใจว่าจะมาได้อีกวันไหนนะคะ อาจจะมาเป็นคลิปแบบนี้หรือว่ามาเป็นไลฟ์ยังไงก็คอยติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ หวังว่าคอนเทนต์ที่วีทำให้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆ เราแล้วไว้พบกันคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you so much. See you again next time. Miss you all.